สวัสดีครับ เต้วัชรพลนะครับผม วันนี้นะครับได้พระกุอีกหนึ่งองค์นะครับผมมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับ นี่นะครับเป็นกรุวัดนกนะครับ จังหวัดอ่างทองนะครับผมอันนี้เป็นเนื้อยุคต้นด้วยนะครับ ความพิเศษคือเป็นเนื้อยุคต้นนะครับ ออกเขียวๆแก่ๆแบบนี้นะครับ เนื้อยุคต้นนะ ก็วันนี้อยากนำมาส่องให้พี่ๆได้ชมพิมพ์ชมเนื้อไปพร้อมกันนะครับเผื่อพี่ๆไปเจอตามสนามนะครับผมขายได้หลัก พันกว่าบาท 2,000 ถ้าสวยๆอาจจะแตะ 3,000 ก็ได้นะครับ ก็ยังไงก่อนไปรับชมนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดซับให้ช่องผมด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ โอเคเรามาต่อกันที่ตัวองค์พระนะครับ อย่างที่แจ้งไปนะครับ วันนี้เป็นพระกุวัดนกนะครับ จังหวัดอ่างทองนะครับผมได้เป็นเนื้อยุคต้นมานะครับสำหรับองค์นี้นะครับ สร้างราวปี 2440 ถึง 2450 ประมาณนะครับ โดยประมาณ เนื้อเขาจะออกโซนเขียวแก่ๆนิดนึงนะครับ เห็นไหมเขียวแก่ๆถ้าเป็นยุคหลังมาเนี่ยจะเป็นโซนขาวออกขาวๆหรือออกดำไปเลยนะครับ ถ้าเป็นโซนเขียวแก่ๆเนี่ยเป็นเนื้อโซนยุคต้นนะครับสำหรับพระองค์นี้นะครับ เป็นกลุ่มแรกๆยุคแรกๆเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ ดูพิมพ์นะครับ ดูพิมพ์ นี่เห็นไหมการวางแขนวงแขนนะครับ นี่ฐาน2ชั้นนะครับ ความลึกความคมต้องมีนะครับ ไม่ใช่ว่าเป็นพระกุเป็นพระเนื้อดินแล้วจะตื้นจะเบลอไม่ได้นะครับ ความคมก็ต้องมีนะครับ เห็นไหมเป็นเม็ดเม็ดเป็นชั้นๆเลยนะครับ ตรงตัวฐานนะครับ นี่ ดูเนื้อหามวลสารนะครับ ทุกท่านจำเนื้อหามวลสารให้ดีนะครับพลิกมาด้านข้างนะครับสำคัญเลยนะครับ พี่ๆจะเห็นว่าเป็น2ขอบแบบนี้นะครับ เห็นไหมมันจะมีรอยตรงกลางเนี่ย เห็นไหมลองดูตาเปล่านะครับ เห็นไหมตรงเนี้ย อย่างเงี้ยเขาเรียกว่า2ขอบ มันบ่งบอกได้ถึงว่าเป็นยุคต้นนะครับ ดูง่ายแบบนี้เรียกว่าแท้ดูง่ายเลยนะครับ ถ้าหยิบขึ้นมาแล้วมี2ขอบเนื้อแบบนี้นะครับ ให้สันนิษฐานได้เลยว่าเป็นยุคต้นนะครับ วัดนกยุคต้น ดูเนื้อนะครับ ดูความแน่นของเนื้อนะครับ จดจำนะครับ จดจำเนื้อแบบนี้นะครับ แคปไปดูได้นะครับ ศึกษาได้ยินดีนะครับผม ถือว่าเป็นการมาพาชมกันแล้วกันนะพี่ๆนะครับเผื่อพี่ๆคนไหนไปเจอตามสนามนะครับ จะได้แบบติดตาไว้หน่อยนะครับ อย่าหาว่ามาสอนหรืออะไรนะครับ เรียกว่าเป็นการพาชมแล้วกันนะครับ พาชม เรามีก็แบ่งกันดูนะครับ แบ่งกันดูแบบฟรีๆเลย ผมก็เอามาส่องแบบช้าๆชัดๆนะครับพลิกมาด้านหลังนะครับ นี่ ดูเม็ดกรวดนะครับ ดูเนื้อนะครับ ช้าๆชัดๆนะครับ สภาพแบบนี้ใครมีส่งมาขายผมได้นะครับรับซื้อหลักพันต้นๆนะครับถ้าสวยกว่านี้ก็ 2-3 พัน ลองส่งมาดูสภาพก่อนละกันนะครับแต่ถ้าสภาพไม่ค่อยสวยก็ตามสภาพนะครับพี่หลักพันต้นๆนะครับถ้าสวยๆ 2-3 พัน รับซื้อนะครับสำหรับวัดนกนะครับ แต่ถ้าสวยจัดๆก็ว่ามานะครับ ถ้าสวยจัดๆก็ว่ามาเดี๋ยวลองดูนะครับใครมีลองส่งมาแล้วกันนะครับวัดนกนะครับ จำเนื้อนะครับพี่ๆสองขอบนะครับ ดูพิมพ์นะครับ ความลึกความคมนะครับ เรื่องพุทธคุณไม่ต้องห่วงนะครับเหนียวแน่นอนนะครับพระอ่างทองไม่ต้องกลัว เหนียวแน่นอนนะครับ นี่ เป็นกรุวัดนกนะครับบางท่านก็เล่าว่านะครับหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่ามาร่วมปลุกเสกด้วย นะครับแต่ผมก็ไม่แน่ใจนะเขาว่ากันว่า หลวงปู่สุขเนี่ยมาร่วมปลุกเสกพระที่เป็นยุคแบบยุคท้ายๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับยุคต้นเนี่ยหลวงปู่สุขยังไม่ได้มาอย่างเช่นองค์เนี้ยอาจจะยังไม่ทันหลวงปู่สุข หรืออะไรประมาณนี้นะครับเท่าที่ผมได้ยินตำนานมาเขาว่ากันอย่างนั้นนะครับ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอันไหนเป็นเรื่องจริงเพราะเราเกิดไม่ทันนะครับ แต่ไม่เป็นไร รับประกันแน่นอนได้ว่าองค์นี้แท้แน่นอนนะครับเป็นเนื้อยุคต้นกุวัดนกจังหวัดอ่างทองนะครับ พาพี่ๆมาดูเนื้อ เพื่อนๆนะครับพี่ๆเพื่อนๆมาดูเนื้อกัน โอเคนะครับ ให้ดูอีกทีดูพิมพ์ดูเนื้อด้านหน้าอีกสักทีนะครับนี่ ตรงนี้มันจะแหว่งหน่อยดีนะครับ ตรงแหว่งๆเนี่ยดีเราจะได้เห็น เนื้อข้างในชัดๆนี่ โอเคนะครับ ก็วันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับกู่วัดนกจังหวัดอ่างทองนะครับ ก็ถ้าใครมีนะครับลองส่งรูปมาดูนะครับถ้าถูกใจเดี๋ยวค่อยตกลงคุยราคากันนะครับยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ